แก้วกัลยาพระเครื่อง สวัสดีค่ะทุกคน มาพบกับ อี พี ที่ สี่สิบห้า กันนะคะ วันนี้ ฝากร้านนิดนึง แก้วกัลยาพระเครื่องนะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทาง ช่องทางการติดต่อจะเป็นเบอร์โทร ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า เจ็ด สอง แปด เก้า ศูนย์ หก นะคะ แอดไลน์ ไอ ดี ขอรูปภาพเพิ่มเติมก็อันเดียวกับเบอร์โทร ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า เจ็ด สอง แปด เก้า ศูนย์ หก นะคะทุกคน <coughs> ยังไงก็ฝากกดติดตาม อ่า คลิปของน้องด้วยนะคะ ไว้แจ้งเตือนพี่ๆนะคะ เก็ตเบาๆหน่อยลูก เดี๋ยวเรามาพบกับ E อ่า อ่า องค์แรกกับ อี พี ที่ สี่สิบห้า กันนะคะทุกคน อ่า จะเป็นหลวงพ่อเงินปืนแตกนะคะนี่ หลวงพ่อเงินรุ่นปืนแตก นี่นะคะ นี่นะคะ มาดูกันชัดๆเนาะนี่ค่ะ องค์นี้แกเปิด ห้าร้อยบาทนะคะทุกคน นี่นะคะ เห็นชัดๆกันไปเลยใกล้ๆนะคะ นี่เนาะ องค์แรกนะคะ ห้าร้อยบาทค่ะ องค์ถัดไปจะเป็นหลวงพ่อเดิมนะคะ วัดหนองบัวเนาะ นี่นะคะ สวยๆชัดๆเลยนะคะ หลวงพ่อเดิมแก้วเปิด สี่ร้อยบาทนะคะทุกคน นี่ค่ะ อี พี เก็บตกนะคะ อี พี นี้ นี่นะคะ สี่ร้อยบาท ถัดไปจะเป็นหลวงพ่อเงินวัดท่าบัวทองค่ะทุกคน นี่นะคะ หลวงพ่อเงินท่าบัวทอง เปิด ห้าร้อยบาทค่ะองค์นี้ นี่นะคะ สวยๆเดิมๆนะคะ นี่นะคะ ข้างล่างจะเป็นแบบนี้ ห้าร้อยบาทค่ะ ท่าบัวทองนะคะ ต่อไปจะเป็นพระกิ่งไม่ทราบที่ค่ะทุกคน อันนี้แก้วเปิด สามร้อยบาทนะคะ ไม่ทราบที่จริงๆ นี่นะคะ สวยๆ นี่นะคะ สามร้อยบาทค่ะ พระกิ่งนะคะ ต่อไปจะเป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาค่ะ อันนี้ แปดร้อยบาทค่ะ เปิด แปดร้อยนะคะ องค์นี้ สวยเดิมเหมือนกัน นี่นะคะ องค์นี้แก้ขอแปดร้อยนะคะทุกคน โอเค ชัดไม่ชัดยังไงก็ขอภาพเพิ่มเติมกันได้นะคะ องค์ถัดไปจะเป็นพระเหรียญนะคะ อันนี้จะเป็นหลวงพ่อขวัญดีนะคะ แก้วเปิดห้าร้อยบาทนะคะทุกคน นี่นะคะ รุ่นแรกรุ่นเดียวนะคะ นี่นะคะ ชัดๆแจ่มๆ ตัวหนังสือจีวงจีวรคมในตาเห็นกลมเลยนะคะ ข้างหลังก็จะเป็นแบบนี้นะคะทุกคน หลวงพ่อขวัญดีห้าร้อยบาทนะคะ องค์ถัดไปจะเป็น อ่า หลวงพ่อพระฤาษีลิงดำนะคะ นี่นะคะ ข้างหลังจะเป็นท้าวเวสแบบนี้ค่ะ หลวงพ่อฤาษีลิงดำแก้วเปิดเจ็ดร้อยบาทนะคะทุกคน สวยๆตัวหนังสือคมมากเลยนะคะ ริ้วจีวรก็สวยคมเหมือนกัน เห็นตรงเห็นตาติ่งหูโอเคนะคะ นี่ข้างหลังจะเป็นท้าวเวสแบบนี้เนาะ พระใช้งานก็จะมีสึกบ้างนิดหน่อยนะคะทุกคน นี่ค่ะ เปิดเจ็ดร้อยบาทนะคะ หลวงพ่อฤาษีลิงดำ องค์ถัดไปจะเป็นหลวงพ่อกล้วยค่ะ เหรียญนโมตาบอดนะคะ ที่เขาเรียกกันนี่นะคะ นี่ นี่นะคะ เส้นริ้วข้างบนข้างบนตามเลยในนี้เลยนะคะ จีวรก็สวยอยู่นะคะเนี่ย นี่นะคะ นี่ข้างหลังค่ะ เห็นริ้วอยู่เหมือนกันนะคะ โอเค นี่นะคะ อ่า องค์นี้แปดร้อยบาทค่ะ ถัดไปจะเป็นเหรียญ เอ่อ อันนี้จะ เป็นเหรียญ เหรียญ เหรียญกระดุมท้าวเวสนะคะ อันนี้แก้วเปิด สี่ร้อยบาทค่ะ นี่ค่ะ เป็นพระจันทร์ขวัญวัดทับยายเชียง อันนี้จะเป็นสายมูนะคะทุกคน นี่นะคะ สวยๆ เดิมๆเลยนะคะ ข้างหลังก็จะมีตอกเหล็ก นี่นะ เอ้ย ข้างหลังจะมีตอกโค้ดผู้ผิดค่ะ ตรงนี้ นะคะทุกคน โอเคเนาะ สวยมากค่ะ เลี่ยมให้เด็กนะคะ ปกป้องกันภัยนะคะ คุ้มครองบุตรหลานของท่านนะคะ สี่ร้อยบาท พร้อมกล่องเลยนะคะ ออกจากวัด และอันนี้จะเป็น อ่า หลวงปู่หมุนนะคะ หมุนเงินไหลมานะคะ อันนี้จะเป็นอยู่ในกล่องมาพร้อมกล่องเลยเนาะ นี่ค่ะ สวยๆเดิมๆนอนกล่องเลยนะคะ นี่ตามนี้นะคะ มีโค้ดตรงนี้เนาะ เนี่ยค่ะ มานะคะ แกะไม่ได้ ข้างหลังจะเป็นแบบนี้ค่ะทุกคน นี่นะคะ สี่ร้อยบาทค่ะทุกคนนี่ สวยๆเลยนะคะ สี่ร้อยบาท องค์ถัดไปจะเป็นหลวงพ่อ อืม อันนี้จะเป็นหลวงพ่อเกษมนะคะ หลวงพ่อเกษม นี่ นี่นะคะ สวยๆเลยนะคะ มวลสารตามนี้เลย เนี่ยค่ะ ห้าร้อยบาทค่ะองค์นี้ นี่นะคะ ข้างหลัง จะอยู่ในกล่องแบบนี้นะคะ ทุกคน นี่ค่ะ กล่อง นี่นะคะ เป็นรุ่นที่ระลึกอายุ เจ็ดสิบหก ปีนะคะ ทุกคนเนี่ยเนี่ย แล้วก็อันนี้ก็ ไหนเอ่ย นี่ค่ะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นเหมือนกันนะคะ อันนี้หลวง เดี๋ยวนะ หลวงพ่อเกษมจะมีอยู่สององค์ อันนี้ นะคะ แล้วก็อันนี้ นี่นะคะ องค์นี้ก็สี่ร้อยบาทเหมือนกันนะคะ อันนี้จะเป็น สุขสบายนะคะ ของเกษมสุขสบาย นี่ค่ะ จะมีจีวงจีวรนะคะ อยู่ข้างๆเป็นมวลสารนะคะ แล้วข้างในก็จะเป็นนี่นะคะ เต็มเลยมวลสารนะคะ อยู่ตรงนี้ รุ่นสุขสบายเนาะเนี่ยนะคะ นี่ เกษมเขมโกนี่นะคะ สี่ร้อยบาทนะคะทุกคน อ่า ถัดไปก็จะเป็น อ่า นี้ จะเป็นหลวงพ่อกลวยค่ะ หลังหนุมานนะคะ มาพร้อมกรอบแบบนี้เลยนะคะ แปดร้อยบาททุกคน ชัดไหม นี่นะคะ หลังหนุมานแบบนี้ มาในกรอบแบบนี้ให้กรอบไปเลยค่ะ แปดร้อยบาทนะคะ นี่นะคะทุกคน เขาก็ใช้งานมาก่อนแล้วเขาก็ถึงมาเลี่ยมกรอบให้นะคะทุกคน เนี่ยค่ะ สวยๆก็ไหลเงินนะคะทุกคน แปดร้อยบาทค่ะ องค์ถัดไปนะคะจะเป็นหลวงพ่อผางนะคะทุกคน หลวงพ่อผางแก้วเปิด หกร้อยบาทค่ะนี่นะคะ มันจะแบบสีออกแบบผิวไฟไฟ อาจจะส่องยากนิดนึงนะคะทุกคนแต่ว่าเก่าเก่าจริงเพราะว่ากรอบมันค่อนข้างที่จะลายหน่อยนึงค่ะนี่นี่พยายามจะให้เห็น นี่นะคะทุกคน นี่ค่ะ นี่นะคะ โอเคหกร้อยบาทนะคะ ต่อไปจะเป็นหลวงพ่อพุทธพิชัยค่ะอันนี้แก้วเปิดห้าร้อยบาทนี่นะคะสวยๆ นี่นะคะ ห้าร้อยบาทค่ะเก่าๆเลี่ยมเก่าอันนี้เลี่ยมเก่าโบราณจริงๆนะคะนี่ โอเคห้าร้อยบาท ต่อไปจะเป็นสมเด็จจิ๋วคะแนนค่ะหลวงพ่อกวยนะคะ องค์นี้ก็ห้าร้อยบาทเหมือนกันนะคะเลี่ยมเก่าอุ้ยน่ารักอะ่ะดูดิ นี่นะคะสวย เดิมๆเลยนะคะ มันก็จะส่องยากนิดนึงนะมัน มันค่อนข้างที่จะร้ายอยู่นะคะกรอบมัน กรอบเขาแบบ ใช้มานะคะข้างหน้าเห็นไหมคะ ข้างหลังเดี๋ยวแก้วจะส่องให้ดูเนาะ ปึ๊บ นะ เนี่ยค่ะทุกคน สวยๆเลยนะคะองค์จิ๋วนี่นะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นสมเด็จเนื้อโลหะต่อโค้ดนะคะก็ห้าร้อยบาทเหมือนกันนะคะทุกคนเห็นนี่นะคะมีโค้ดระฆังตรงนี้นะคะ เนี่ยค่ะ โอเคเนาะ ห้าร้อยบาทค่ะทุกคน องค์ถัดไปก็จะเป็นหลวงพ่อพาเหมือนกันค่ะราคาเท่ากันเนาะอันนั้นเลี่ยมกรอบกับอันนี้ไม่ได้เลี่ยมนะคะทุกคน นี่ค่ะเก่าๆเดิมๆเลยนะคะตามนี้ เส้นริ้วจีวร พงตัวหนังสือนะคะ ตามนี้เลยนะคะเนื้อหา หกร้อยบาทเหมือนกันนะคะ องค์ถัดไปจะเป็น หลวงพ่อตีนะคะเนี่ย เป็นสีทองแดงนะคะพิงโกสวยๆเลยนะคะข้างหลังจะเป็นพระปิดตา นี่ค่ะ หลวงพ่อเต็กแก้วเปิดเจ็ดร้อยบาทนะคะ เก่าๆเลยนะคะ แต่ยังสวยอยู่เลยเนี่ยนะคะ เก่าคมมาก ข้างหลังตัวหนังสือคมๆเลยนะคะ เป็น เป็นตัวลักษณะยันนะคะ โอเค เจ็ดร้อยบาทนะคะ ต่อไปจะเป็นหลวงปู่ศรีค่ะ เหรียญมหาลาภนะคะ องค์นี้หลวงปู่ศรีแก้วเปิดขอ ขอเก้าร้อยนะคะ องค์นี้สวยมากจริงๆนี่นะคะ รุ่นหนึ่งนี่นะคะ นี่ นี่นะคะ องค์นี้แก้วเปิดเก้าร้อยบาทนะคะทุกคน ใช้บ้าง มีจมูกโนนนิดๆ นี่นะคะทุกคน โอเค องค์ถัดไปจะเป็นหลวงพ่อสุดค่ะ หลวงพ่อสุดเจ็ดร้อยบาทนะคะทุกคน อันนี้ สวยเดิม นี่นะคะ ครับ เดี๋ยวแม่ทำ
แม่ตอนนี้แม่คืนอันนี้ด้วยนะ
เออ ครับ ครับ แม่ทำงานแป๊บเดียวดูจะเสร็จละ จะเสร็จละ โอเค
แม่คืนอันนี้ให้นะ
ครับ นี่นะคะ หลวงปู่สุดนะคะ นี่เจ็ดร้อยบาท
แม่คะหนูจะ
โอเค นี่ข้างหลังจะเป็นแบบนี้นะคะทุกคน โอเค ขอภาพเพิ่มเติมแก้วได้นะคะ เจ็ดร้อยบาทองค์นี้นะคะ
บาย
ต่อไปจะเป็น
เจ็บนะ
หลวงปู่ดูนะคะ หลวงปู่ดูปีสองห้าสองห้านะคะ องค์นี้แก้วก็เปิดเจ็ดร้อยเหมือนกันนะคะทุกคน สวยๆนะคะ กระไหลเงินสวยๆ นี่นะคะ ข้างหลังจะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวแก้วส่องให้ดูเนาะ นี่นะคะ ปีสองห้าสองห้าตรงนี้นะคะ โอเค นี่นะคะ สวยๆเดิมๆตัวหนังสือ โอเค นี่นะคะ เอ่อ เจ็ดร้อยบาท ต่อไปจะเป็นหลวงพ่อเพิ่มค่ะ องค์ถัดไปนะคะ
พี่เก๊เขาเป่าองค์กดให้นะ
นี่นะคะ นี่นะคะ เล่นตรงนู้น ไปเล่นตรงนู้น
แม่อาตัวย่าดูแม่แม่ใคร
โอเค อ่า นี่นะคะ นี่นะคะ หน้าหลังเนาะ หลวงพ่อเพิ่มแปด
หนูเห็นมืออือ
หลวงพ่อเพิ่มนะคะ แปดร้อยบาทนะคะ ทุกคน นี่นะคะ เส้นตามนี้เลย นี่นะคะ ทุกคนนี่ตามนี้เลย
<laughs>
เนี่ยนะคะ ลูกก็มากวนโถ ขอแม่ขายของก่อนนะลูก อันนี้นะคะ นี่ ตามนี้เลยนะคะ มี มี อ่า เขาเรียกว่าอะไรจานตรงนี้ด้วยนะคะ ทุกคน หลวงพ่อเพิ่ม แปดร้อยบาทค่ะ ต่อไปจะเป็นสมเด็จพระจันโตนะคะ หกร้อยบาทนะคะ ทุกคน อันนี้นะคะ โอ้ยนี่นะคะทุกคน หน้าหลังเนาะอ่าเดี๋ยวแก้วส่องให้ดูนะคะทุกคน นี่ค่ะ สมเด็จพระจันโตนี่นะคะ ตามนี้เลยนะคะ สวยๆนะคะ หกร้อยบาทค่ะทุกคน นี่นะคะ วัดมหาธาตุนะคะทุกคน องค์สุดท้ายค่ะ จะเป็นเหรียญนะคะ กรมหลวงชุมพรนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ องค์สุดท้ายเจ็ดร้อยบาทนะคะทุกคน นี่
จะพูดอะไรไม่รู้เรื่องเลย
นี่นะคะ โอเค นี่นะคะ กับองค์สุดท้าย ครบแล้วนะคะทุกคน อันนี้จะเป็นรอบอาจจะเป็นแบบเก็บตกนะคะทุกคน ยังไงก็ถูกใจหรือไม่ถูกใจอะไรยังไงองค์ไหน ยังเห็นภาพไม่ชัดหรือว่าแก้วอาจจะพูดเร็วไปหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ขอรูปเพิ่มเติมกันข้างหลังใหม่ได้นะคะทุกคน โอเคเนาะ แล้วยังไงก็ฝากช่องน้องแก้วหน่อยนะคะ กดติดตามช่องน้องแก้วด้วยนะคะ แก้วกัลยาพระเครื่องค่ะ มีบริการเก็บเงินปลายทาง โทร ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า เจ็ด สอง แปด เก้า ศูนย์ หก นะคะ ไอ ดี ไลน์ก็แอดมาได้เลยนะคะ อ่า จบ อี พี ที่ สี่สิบห้า แก้วกัลยาพระเครื่อง สวัสดีค่ะ
อันด้วย